สัญญาว่าเราจะพัฒนาตัวเองแล้วก็เดินหน้าอย่างมั่นคงขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยครับ
จะเอากลับยังไงครับเนี่ย ทุกคนดูสิ ผมจะใส่รถยังไงอะ อาจจะต้องจ้างคนมาเอามันไป
ยินดีกับคุณมาด้วยนะคะที่ได้รางวัล madan of the Year สาขาอะไรคะ
กราฟใจมัม
ยินดีใจที่ดุลบาลนั่งอยู่เป็นของรางวัลนะคะ
เอาละฮะ
จริงปะเนี่ย
จะได้กลับไปเลยเหรอ
ผมจะเอากลับยังไงครับเนี่ย ทุกคนดูสิ ผมจะใส่รถยังไงอะ
รถสามารถใส่เข้าไปได้ไหม
ไม่ได้ครับอาจจะต้องจ้างคนมาเอามันไป
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลดีๆให้กับเราแล้วก็เราสัญญาว่าเราจะพัฒนาตัวเองแล้วก็เดินหน้าอย่างมั่นคงขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยครับ
ครับผมสัญญาว่าจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆนะครับออกมาให้ทุกคนได้ชมกันแน่นอนนะครับผมแล้วก็เจจะขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับรางวัลโอ้โห รางวัลอันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอติดตามผลงานด้วยนะ
แล้วมาดูกันนะคะว่าปีนี้ ดุลบาสจะคว้ารางวัลอะไรจาก madan
จัดไปครับผม